แมวโดนรถชนแน่ๆเลยเพื่อนมา แมลงสาบแม่งมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเว้ย เฮ้ยมาเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนั่นก็พี่ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คนด่าผี กลับมาด่าผีกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันเสาร์นี้ อ๋อแล้วก็อย่าลืมใครที่ชอบกดด่าผีกดไลค์ถึง สามพัน ไลค์ด้วยแล้วกัน <laughs> คือยังไงวะคือให้กูเป็นแมวเหรอแล้วก็เดินไปตามปากทางอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปเจอผีอย่างเงี้ยเหรอแบบแมวโดนผีหลอกอะไรเงี้ยเหรอเออแปลกดีวะเนื้อเรื่องแต่มันจะไม่ให้แมวตัวเดียวเราที่โดนหลอกอ่ะมันก็ต้องมีไอ้ตัวนี้ด้วยกูมีเพื่อนวันนี้กูไม่กลัวหรอกใช่ไหมมันดีมึงก็ต้องโดนแน่ๆถ้ามึงเดินไปในซอยไปไอ้แมวตัวขาวตัวนั้นน่ะโห บ้านใครวะเนี่ย อุ้ย <laughs> มึงเอางี้เหรอมีมีแค่นี้นะเป็นหัวแมวอย่างนี้เลยเหรอ แมวมันจะมาเจอพี่เลย เดินผ่านเสา มีเสียงอีกาด้วยเวย ที่ตรงนั้นมีช่องอุ้ยเฮียแม่งรถ สัตว์นึกว่ารถเอาไปแดกซะแล้วเดินดีๆนะเว้ยมึงอย่าเดินแบบลงไปถนนนะโดนรถเหยียบแน่ๆเลยตรงนี้ก็เป็นเหมือน เอ่อ อธิบายการต้มน้ำอ่ะอุ้ย โอ้โห เฮียมันมีเสียงแมวด้วยวะ โมแมวโมแมวอ้าวมันให้เราเดินขึ้นไปข้างบนเหรอ หันไป ไม่มีอะไรเลย อะไรวะมันเป็นรอบแรกเลยเปล่ามันเลยยังไม่มีอะไรไม่มีถังน้ำอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างๆก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเดินอุ๊ยอะไรวะ กลวยอ๋อ กลวยถนนเดินไปอีกก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ชูโปลีกาลามาชิโชบาลาชิเอที่นี่มีขายเนื้อแมวอ๋อ ขายเนื้อแมวด้วยตรงเนี้ย เฮ้ยเพลงมันเริ่มเปลี่ยนไปวะ เฮ้ยข้ามถนนหรือเปล่า บรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยน เจอแน่วะ อ๋อเอาแล้วแล้วไง แมวบอกเอียงวะ เฮ้ยสัตว์ แมวหาว แม่งง่วงนอนแม่งกูนึกว่างู แล้วไงต่อวะ ก็เดินผ่านหน้ากล้องไป แค่เนี้ยเฮียอะไรเกมเฮียอะไรวะเนี่ยมึงดูมึงดูเพื่อนมึงดูนู่นนู่นดูเพื่อนมึงนู่นนู่นพ่อมีเดินละนี่เดินละ ตุ้ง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  มึงได้ยินเสียงแมวเปล่านี่ไงข้างหน้ามึงอะหน้าจอมึงมองจอดิมึงมองจอมามองหน้ากูทำไมล่ะมองจอบ่อยมองจอ มีเสียงอีกาด้วยเห็นไหมอุ้ยอะไรวะเขียวๆมันตีไอ้เหี้ยแมลงสาบแม่งมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย ตกใจเว้ยสัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งแมลงสาบเหี้ยบินมาเกาะจออ๋อเป็นจักรยานของเด็กเปรต ไอ้เหี้ยนี่เหตุการณ์แบบ ซอยเดียวกันหรือเปล่าวะ เออเฮ้ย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 อะไรอะอ๋อถุงถุงขยะ ไอ้อุ้ยเหี้ยอะไรวะ แมลงสาบ นี่เป็นถุงสีเขียว เมื่อกี้นี่เสียงแมวว่ะกูกูเปิดเสียงดังเลยไม่ให้มันได้ยินเลย ได้ได้ป่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนแน่เลยมันร้องอะไรของมันไม่รู้เนี่ย แล้วก็เดินผ่านไปเลยเหรอ เฮ้ยวิญญาณแมวไอ้สัตว์ แมวผีสิง <laughs> เฮียคนน่ากลัวเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยแล้วเนี่ยกูเพิ่งรู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยแมวก็โดนผีหลอกได้เป็นผีแมวเฮ้ยแค่กลางคืนละเหี้ยแมลงสาบแล้วบินใส่จอยแล้วมั้งเนี่ยโบ๊ะ อ๋อนี่ไม่บินละไม่บินละหุ้ย โอ้ยเหี้ยตีนแมวไอสัตว์แมวผีสิงเอ้ยได้ก็ยังไง มีแมวผีสิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน ไอ้เหี้ยมุด แม่งมีจมูกดม จมูกขยับด้วยอ๋อมุดมุดใต้รถยนต์ รถอะไรวะโตโยต้าป่ะ แบรนด์อะไรไม่รู้เลยไม่ได้บอกแบรนด์ โหล้อรถไถหรือไงวะเนี่ย จะมีอะไรกันนะ อ๋อ นั่นมัน ผีแมวนี่โอ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย มันตี ดูมันตีมันตีมึงเห็นผีแมวไหมมึงเห็นผีแมวบ่ ผีแมวอยู่ตรงนั้นไงเห็นเปล่าอ่าแล้วยังไงต่อ กระโดดกัดคอยข่าวไหมเนี่ย อ๋อ โอ้โหแม่งมาเป็นเสียง เสียงแบบหลอนๆอะนี่กูดูสารคดีแมวอยู่หรือไงวะ แบบ แมวก็ถูกผีหลอกได้อย่างเงี้ยด้วยการเป็นผีแมวเฮ้ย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 เยเก ไหนแล้วก็ออกมาจากไอ้นี่แหละ บอกมุดไปทำไมวะเนี่ยกูแม่งทำไมกูไม่เดินอ้อม แล้วก็โดนรถเหยียบเลยป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยฮาเลยนะมึง อย่านะ โอเคลุกขึ้นมา เอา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  อ๋อเลียเลียเล็บ เลียตีน ไอ้สัตว์เลียตีนด้วย เฮ้ย เอาเฮ้ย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 โอ้โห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 โอ้ไอ้เหี้ย วิญญาณตามติดไอ้สัตว์นึกว่าชัตเตอร์ เหี้ยแค่ แม่งคนน่ากลัวเลยไอ้เหี้ยนี่มึงคิดเหี้ยอะไรของมึงอยู่วะเนี่ยเอาแล้ววันต่อไปเหี้ยมันน่าบูแล้วมันไม่ดับไม่นอนไง จะแก่แล้วเปล่านะ แมลงสาบบินเข้าจอยกูอีกรอบดิ อ๋อแม่งเห็นเป็นเงาอุ้ยมาอีกแล้วเฮีย มาอีกแล้วโอ้น่ากลัวยังเลย กูกลัว กูหลับตาแม่งไอ้แมวกูหลับตา กูหลับตาเดินแบงมันเหมือนมันเริ่มได้กลิ่นอะ ได้กลิ่นวิญญาณแมว แมว แมวมาอยู่กับกูมาเป็นเพื่อนกู มึงจะเดินไปหาพ่อมึงเหรอ มาอยู่กับกู กูว่านี่เป็นแมวแบบหิวข้าวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย น่าจะหิวข้าวหิวน้ำเฮ้ยทำไมกลวยมันเบี้ยววะ มันมันเบี้ยวอะเหมือนโลกเริ่มเบี้ยวแล้วไอ้ข่าวบอก <laughs> อย่ามายุ่งกับกูกูง่วงกูจะหลับอยู่แล้วมึงเห็นตากูเนี่ยกูโดนรถเหยียบแน่ๆเลย เกาะอ๋อ แม่งเข้าไปสิงแล้ว กูว่านี่อารมณ์แบบแมวแบบ เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยฮะแมวซึมเหรอ ฮะ แมวซึมอ่ะ ในเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย วิญญาณแมวเข้าสิงแมว อืม โอ้โห แม่งคุณน่ากลัวจังเลยไอ้เหี้ยโอ้ มาแล้วมาตอนกลางคืนแล้วไอ้กูตามไอ้มนตรีมาดูกันมนตรี มนตรีมึงกลัวเหรอดูดิ มนตรีมึงกลัว ฮะ มนตรีมึงกลัว ไอ้เหี้ยแมวกลัวผีไอ้สัส มึงกลัววิญญาณแมวด้วยกันเหรอไหนมึงจะเจออะไรอีก โอ้โหเหี้ยผีแมวแม่งตาแดงกล่ำเลยอืมไอ้ขาว มีทอมไหม อืม อยากเหลือเกินกัญชาแมวอ่ะ มีชาแมวเปล่า แม่งเอ้ยติดแคปนิด ฮะไอ้ขาวโดนรถเหยียบอ๋อแม่งมาเป็นฝูงเลย กูน่ากลัวเลยสัสว้าวเหี้ยแม่งตกใจอยู่นะเนี่ยแมวเหี้ย แม่ง อยากได้แคปนิดขนาดนี้เลยวะฮะแมวเปรตทั้งหลายอู้เหี้ยแมวเหี้ยแล้วเนี่ย เหี้ยแมวปีศาจ ปีศาจแมวไอ้สัตว์โดนแดกแล้วมั้งไอ้ขาว โอ้โหนี่มันตัวยังใหญ่เลยนะมันอัดอยู่ในซอยอะตาแม่งแดง เอาแคปนิดแมวมาให้กูไอ้ขาว <laughs> กูอยากแคปนิดเหลือเกิน นี่แน่ถ้ามึงไม่ให้กูกูเอา ตีนกูตบหน้ามึงเลยขาว นะ เอาแคปนิด มาให้พวกกู แคปนิดอยู่ไหน ขาวบอกโอ้กูจะนอนนึงไม่ไหวแล้วโอ้ น่ากลัวยังเลย แม่งแมวปีศาจ เฮียตาแดงเทือกเลยกูนึกว่าได้เน็ตวงแหวนมาเฮียฮะลูกศิษย์ซาสึเกะเหรอแมวบอกกูไม่ไหวแล้วไอ้ข่าวบอก เฮียกูอยากนอนเหลือเกินไอ้สัตว์เฮ้ยเฮียเบกสัตว์เอ้ยแม่งตกใจหมดเลยแมวปีศาจทำให้กูตกใจได้เหมือนกันนั่นเนี่ย ได้แค่สองช็อตแค่นั้นแหละกูให้มันเต็มที่ได้สองช็อตอะสองช็อตพอแล้วก็โดนรถชนตายเหรอวะ ที่มันโดนรถชนตายแน่ๆเลยข่าวอะ มองขึ้นไป จ้าอี สวัสดีครับสมาชิก เอ้าเฮียอะไรวะนะ อ๋อจะแดก แคบนิดของพวกกู เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้มันตี แม่งดุงดูมัน มันจะออกให้ได้เลยไอ้มันตี มันตี มันตีไม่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 มันจะออกจากห้องแล้วอะไอ้เฮียนี่กลัวจัด อ๋อมันมีติด ติดประกาศว่าแมวหายนี่ไงตรงเนี้ยก็คือไอ้ขาวหายเอ้าโอ้น้อง น้องแตกเหรอ โอ้น้องแตกแม่งจบแบบแบดอินว่ะก็ไอ้ขาวนี่เป็นแมวที่หายไปจากบ้านนะเพราะว่าเขามีประกาศเห็นไหม มีประกาศแมวหายแล้วก็น่าจะเดินเดินไปแล้วก็โดนไอ้พวกแมวปีศาจแมวผีพวกเนี้ย พาไปอยู่ด้วยไงนี่ไง นี่ไงน้องมันเป็นวิญญาณไปแล้ว เป็นวิญญาณแมวไปแล้ว โอ้โห มึงเป็นอะไรมึงเนี่ยมึงกลัวเหรอคือมึงกลัวใช่ไหมก็อย่างว่านะขนาดคนแม่งยังกลัวผีที่มันเป็นคนไงแมวก็ต้องกลัวผีที่เป็นแบบแมวเข้าใจไหม อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคนด่าผีป่ะ สวัสดีครับ แม่ง บายบายไปแล้ว เฮียกูซื้อประตูกันแมวมาทำเฮียอะไรเนี่ยซื้อมามึงก็กระโดดออกได้